สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา นะ ก็เข้ามากันได้สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้ว แชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ แชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้ว
้ว ชื่อเล่น อายุคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูไพ่ยิปซีคนละหนึ่งข้อนะคะ ตอบ หยิบมาหนึ่งใบนะคะ คนละหนึ่งข้อ ถามเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทาง การศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานสองพยางค์นี้อย่าถามนะคะ มีปัญหาเรื่องการงานอะไรถามมาได้เลยนะคะเฉพาะเจาะจงนะคะ การเงินก็อย่าถามการเงินสองพยางค์เหมือนกันนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องอะไรก็ถามเฉพาะเจาะจงมาได้เลยนะคะ ความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
ผู้ชายล่ะ
หรือจะเป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน หรือจะเป็นเด็กเสีย นะ
เด็กเอ็นไหม
หรือเป็นเด็กรับรอง พวกเจ้าต้องเลือกสักทางใดทางหนึ่ง
คุย คนคุย คนคุยหรือว่า
เด็กเสีย เด็กรับรอง เด็กเสีย
อะไร
เด็กเสีย
อะไรท๊อปมีกรีดด้วย
นะ
เป็นอะไรกันอ่ะ
เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
เร็วเซ่
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999แชร์ เร็ว เร็ว เร็วเซ่ นะเอาเข้ามากัน เร็ว เร็วเซ่ นะเอา นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
ทำไมไม่ถาม
เข้ามาก็ถามกันได้เลยนะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นี่อาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ยเอามาแล้ว
มาแล้ว แชร์ราคาเจี๊ยบ42เนื้อคู่ลักษณะยังคะ
คือเนื้อคู่ลักษณะนี้ต้องดูแบบ6ใบแต่จะดูให้แค่คร่าวๆข้างหน้านี่ว่ามันมีอยู่ไหมเอาแค่นี้แหละนะ มีอยู่
อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณด้วยเรื่องการงานนะคะ
นะ เอาแค่นั้นแหละตอบแค่นี้
ลักษณะแบบนั้นคือไพ่ขึ้นเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการงานหรือทำงานร่วมกันหรือทำงานสายงานเดียวกันหรืออาชีพการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณต้องเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะไม่ตอบลักษณะโดยตรง นี่กะกลางวันไปแล้วนี่กะเย็น
อ่ะ มีคนต่อไปแล้วอะครับ
มาเร็ว
แชร์แล้วค่ะหน่อยห้าไม่ใช่ไม่ได้แชร์นี่
ไม่ได้แชร์ขอแชร์ก่อนครับเอาแชร์จริงๆนะครับนะไม่ได้แชร์แม้หรือแหมจะแชร์นะครับนะ
เขาบอกว่าหน่อย54ทำเรื่องกู้เครดิตอยู่จะผ่านไหมคะแต่ว่าเขายังไม่ได้แชร์
ไม่ได้แชร์
เห็นไหมยาสัญลักษณ์อะ
ไม่มีผู้แชร์ แชร์ก่อนครับ คนละ 9,999 แชร์ เร็ว เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
ชื่อเล่น คำถาม นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ถ้าถามความรักสั้นๆขอสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบมีซ่อน นะ
ทำไมท็อปไม่เอาหน้ามาให้เข้ากล้องหน่อย
กดแชร์ออกไปเซ
<laughs> รุ่งค่ะ แชร์แล้วอยากทราบดวงเจอรักใหม่
อาจจะมีคนเข้ามาไหม
โสดค่ะอ่ะ จะเจอรักใหม่เข้ามาไหมโสด โอ
ยังอ่ะมัน้อยู่กับงานเนี่ย นะ
หรือถ้าเจอต้องเจอตอนทำงานเหรอหรือยังไง
ใช่
จะเจอรักใหม่ไหมคะ
ถ้าจะเจอจะเจอตอนทำงานบอกได้แค่นี้ กดแชร์ออกไปแซ่
เพียงคนละ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
เดี๋ยวอาจารย์ทำมีแบบ
เร็ว เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
อ่ะดูดิใครจะเข้ามามั่ง9 นาทีอยู่เลยมายังมีเวลาว่างเหลืออีก1 นาทีนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ใครที่แชร์แล้วมันยังไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณต้องกลับไปแชร์สาธารณะนะแชร์สาธารณะนะคะ
อืม
ทำไมอันนี้มัน สีมันตกเหรอ
อืมใช่มัน
โอ้ว่านะหน้าโอ้เนี่ยไม่ต้องศัลยกรรมก็ได้แต่งหน้ามันก็ดูดีขึ้นมาละ
ขอดูเวลาก่อนนะ
บางคนศัลยกรรมมาก็ไม่เห็นจะสวยเลย ถ้าโอ้จะไปทำตาแล้วตาโอ้
ขอดูเวลาก่อนโอ้อาจารย์โอ้
รู้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
นั่นนะสิบอกเมื่อกี้เหลือเวลา1 นาทีตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ
อ่ะเวลาก็ได้หมดลงโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซี ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 และ ID LINE AJTOP19
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ OFFICIAL ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ